โอเค เดี๋ยวเรามาจ่ายเงินกันดีกว่า ผมเคยได้ยินมานะครับว่าเสื้อวงเนี่ยราคาค่อนข้างสูง วันนี้ผมเลือกมา สาม ตัวนะครับ เตรียมเงินมาประมาณ ห้าพัน กว่าบาท คิดว่าน่าจะพอนะครับ อ่ะพี่เก็บเงินด้วยครับ
ครับผม อันนี้สามหมื่น
สามหมื่น
ครับผม ส่วนตัวนี้แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่ง
อันนี้สองแสน
สองแสน เดี๋ยวก่อน
รวมทั้งหมดก็ประมาณสามแสนสามหมื่น
โอ้โหคุณผู้ชมครับ เสื้อยืด สามตัว สามแสนสามหมื่นบาท
<laughs> ฟังไม่ผิดหรอกครับนายเลโอครับเสื้อยืดสามตัวราคา สามแสนสามหมื่น บาทครับราคานี้ก็ถือว่าเบาๆแล้วนะครับไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่ายังมีที่แพงกว่านี้อีกจะบอกให้นะครับแหม่แพงจนถึงขนาดที่ทำให้เราต้องมาทึ่งกันกับเรื่องราวของเสื้อยืดที่ดูจะธรรมดาธรรมดาแต่ราคานี้สูงลิบเลยทีเดียวครับก็ที่นี่แหละครับพิพิธภัณฑ์เสื้อยืดแห่งแรกของประเทศไทยก็ถือว่าเป็นที่รวมเสื้อยืดหายากราคาแพงที่สุดจากทั่วโลกมารวมไว้ที่นี่ครับ
สวัสดีครับพี่เบียร์คร
สวัสดีครับผมสวัสัดีครับ
บ จุดเริ่มต้นของการจะเป็นนักสะสมเสื้อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงครับ
อืม ชอบวงร็อกแล้วก็เก็บเสื้อมาเรื่อยๆ แต่พอเรามาเปิดที่นี่เรากลับที่โกดังเก็บของว่าเราเก็บอะไรไว้บ้างเนี่ยก็พบว่าเสื้อยืดเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างเยอะที่เราเก็บไว้
อืม
เราก็เลยเอ้ยโอเคงั้นเรามาทำพิพิธภัณฑ์แทนที่มันจะเก็บไว้แล้วแบบไม่มีใครดูอ่ะแล้วก็ผมพับๆไว้เนี่ยกลัวผ้ามันจะสิ้นสภาพด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเอามาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์
ครับ
หลายคนอาจสงสัยว่าเสื้อยืดที่ดูเก่าๆแต่ทำไมราคามันแพงแพงครับนั่นก็เพราะว่าเป็นเสื้อของตำนานวงร็อกที่มีความเป็นมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีครับจนมาถึงยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะครับวงดนตรีร็อกชื่อดังเมื่อมีการทัวร์คอนเสิร์ตก็มักจะทำเสื้อยืดสกรีนลายเป็นชื่อวงของตัวเองบ้างนะครับบางลายครับก็มาจากแฟนคลับออกแบบขึ้นเองครับหรือบางทีก็มีค่ายเพลงผลิตออกมาซึ่งค่อนข้างหายากและก็มีราคาสูงครับเสื้อยืดจากวงที่เป็นที่นิยมตลอดกาลนี่ครับก็อย่างวงนี้ครับ The Rolling Stone นะครับ Pink Floyd นะครับ Nirvana นะครับ Kiss ครับ Metallica Iron Maiden ครับหรือนี่ครับวง Guns N' Roses ครับนี่ <laughs> ที่เรามักจะเห็นศิลปินดาราทั้งไทยและต่างประเทศใส่กันครับแหมเรียกว่าทำให้มูลค่านี่ยิ่งสูงขึ้นครับยิ่งเก่ายิ่งแพงครับมีตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนครับ
เฟมเฟม
นี่มีเสื้อไทยด้วยเหรอเสื้อวงอันนี้วงไทยป่ะครับเนี่ยทำไมเขียนว่าเป็น อ่านไม่ออกคืออะไรครับเนี่ย
สัตว์ที่เป็นพยาธิพาหะนำโรคครับ
แต่ว่าไม่มีสอเสือ
ใช่ไม่มีคอควายใช่เพราะว่า
คอควายก็ไม่มีทำไมล่ะครับพี่เบียร์
วงเนี่ยคือวง Flaming Lips เนี่ยเป็นวง Synthesizer Rock นะครับซึ่งอยู่ในช่วงยุค
อือฮึ
แปดสิบ ปลายๆ
ครับ
ก็คือวงเก่าแก่แหละแต่ว่าในยุคสมัยนั้นน่ะลองจินตนาการดูว่าเฮ้ยดนตรีแบบมี Synthesizer เข้ามานี่คือถือว่าล้ำมากนะครับเขาอะชอบประเทศไทยแล้วก็เหมือนเขาก็พยายามที่จะใช้ฟอนต์ไทยเข้ามาแต่เขาไม่มีความรู้ไงเขาไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเขาก็เลยสอเสือหายคอควายหายนะครับ
อือฮึ ครับ อืม หายากไหมนี่ข้างหลังก็สวยนี่หายากไหมครับตัวนี้
หายากมาก
แล้วอย่างอย่างตัวเนี้ย ราคาตลาดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ราคาตลาดอาจจะไม่มีแล้วแต่คนซื้อคนขายเนาะแต่ว่าถ้าออกมาจากผมอ่ะคือมุติจะเอาตัวนี้ออกมาจากผมอ่ะก็ต้องมี
ไม่มี
สองแสน
มาที่ตัวนี้บ้าง ตอนแรกเกือบจะซื้อแล้วคุณผู้ชม ไปถามราคาปุ๊บสองแสนบาท โอ้โหทำไมครับพี่
คือตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำโดยศิลปินท่านหนึ่งซึ่งเป็นศิลปินที่ทำเสื้อยืด
ครับ อือฮึ
ชื่อดอนล็อกก็เป็นเทคนิค hand print แล้วก็หายากมากๆอันหนึ่ง
hand print นี่คือ
hand print คือใช้มือทำเพราะงั้นเนี่ยจะพอใช้มือทำปุ๊บทำทีละตัวแล้วแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีสีที่ไม่เหมือนกันอ่ามันเลยทำให้เสื้อ
อ๋อ
hand print เนี่ยในวงการเสื้อยืดวินเทจเนี่ยจะราคาค่อนข้างสูง
พี่เบียร์ครับ ในบรรดาคอลเลกชันของพี่นะครับ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ตัวไหนราคาสูงที่สุดครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เลย
ครับณเวลานี้นะครับคือตัวนี้
ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่แสนห้าหมื่น ครับ
สี่แสนห้าหมื่น บาท ทำไมถึงแพงขนาดนี้
เจ้าของแบรนด์ Fear of God เอามาใส่
อ๋อ
ซึ่งเขาอะแบรนด์ Fear of God เนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ามีอิทธิพลมากในวงการแฟชั่น
ครับ
แล้วก็จากจัสตินบีเบอร์ก็ใส่เสื้อเขา
ครับ
เสื้อเขาเนี่ยจะมีความ unique มากเขาใส่เสื้อแบรนด์ตัวเองก็ได้แต่เขาไม่ใส่เขาใส่ตัวนี้
ถือว่าเป็นเสื้อที่คุณเบียร์รักและหวงมากๆครับ เป็นคอลเลกชันที่ถือว่าแพงและหายากที่สุดอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ แต่ย้ำนะครับว่าราคานี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและก็ผู้ขาย ก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในวงการของสะสมประเภทนี้แหละครับ ที่จะอยากซื้อขายเสื้อยืดกันในราคาที่สูงขนาดนี้ แต่นอกจากจะมีเสื้อยืดวินเทจแพงๆและหายากแล้วครับ ยังมีเสื้อยืดจากภาพยนตร์ทั้งไทยและก็ต่างประเทศมาให้ได้ชมครับ ซึ่งในช่วงนี้จะมีเสื้อนิทรรศการผีๆสำหรับกลุ่มคนบ้าผ้าผีครับ มีทั้งผีไทยแล้วก็ผีฝรั่งครับ ฮาโลวีนครับ ซอมบี้ก็มีครับ ชักกี้ก็มาครับ และที่สำคัญครับ มาที่นี่นะครับ เขาไม่มีป้าย Don't touch นะครับ แม่คุณสามารถยืนดูพิจารณาสัมผัสเสื้อได้ทุกตัวครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่น่าทึ่งสำหรับคนรักเสื้อยืดวินเทจครับ ถูกใจตัวไหนก็เลือกซื้อกลับบ้านไปได้เลย แต่ต้องเตรียมตังค์ไปเยอะหน่อยนะครับ